ครับโอ้โหดูบรรยากาศ เอาครับมาดูครับคะแนนที่ออกมาไม่เอกฉันท์ครับสั่งฟ้าครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ คะแนนรวมเสมอสองเสียงแล้วก็มีตามอยู่สองแต้มหนึ่งเสียงครับ เอาครับทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับแบบนี้ครับ
ตอนนี้นี่คะแนนด้วยเสียงข้างมากในเสมอกันนะครับ นี่คือเป็นแข้งครับที่กระดูกเหล็กเนี่ยเตะได้เยอะครับแต่มามีอาการเมานะครับ เอาละครับยกนี้จัดไปครับ ลุยต่อเอาครับแม่โดนหมัด โอ้ถือว่าฟื้นขึ้นมาเลยนะครับสั่งฟ้าเนี่ยไม่มีผลกับเกมโดยรวมหรือเปล่าแล้วครับบวกหมัดอีกแล้ว
อืมเอาครับ บวกแล้วตีครับ ตั้งกำแพงเข่าครับ ซ้ายหลุดแล้วชาร์จเข่าคืนไป พยายามคล้องครับคล้องขึ้นคอคล้องได้ครับตีครับเอาครับกระดูกเหล็ก เจอตีคืนไปเหมือนกันครับจากสั่งฟ้า
กระดูกเหล็กตอนนี้นี่เกมการชกเนี่ยเปิดแล้วนะครับ ไม่มีสงวนท่าทีไม่มีเก็บอาวุธแล้วครับ
สั่งฟ้ารอจังหวะเตะขวามาครับรวบแล้วก็ตีครับวงในเกาะแล้วตีอีกที
ทางด้านฝั่งฟ้ากระดูกเหล็กมีหมัดมา เอาครับแม่วงในไม่ต้องแล้วนะครับตอนนี้นี่เน้นเตะต่อยครับ ปรับได้หลายสไตล์ครับเอาเหล็ก เดินเดินเข้าหาสั่งฟ้านี่ยังมีหมัดครับ โอ้หมัดโต้น่ากลัวครับโดยเฉพาะขวาเนี่ยถือว่าต่อยได้แม่นครับ ยกที่แล้วนี่เรียกว่าเป็นจุดเกิดเหตุเลยครับ
ขวาไปขวาคืนครับ แล้วก็เขี่ยล่างแม่เข่าไว้ตีได้ก่อนครับกระดูกเหล็กเตะขวามาขวาคืนครับสั่งฟ้า รวบรวบล่างดูภาพช้าครับ จังหวะหมัดขวาครับ ของสั่งฟ้าครับแล้วก็นี่ครับอีกทีครับ หน้าเปิดหน้าลอยนี่โดนตลอดครับ เตะมาครับกระดูกเหล็กเตะซ้ายคืนครับ ขวามาขวาคืนครับ ฮุกมาต่อยคืนครับ นี่ครับคนละทีครับ ขวาทิ่มมาครับจะ